กฎระเบียบการเข้าห้องสอบเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้เข้าสอบจำเป็นที่จะต้องได้รับทราบทั้งจากป้ายหรือใบปิดตามบอร์ดประชาสัมพันธ์รวมถึงการชี้แจงทำความเข้าใจโดยกรรมการคุมสอบค่ะ ทั้งนี้เพื่อผู้เข้าสอบจะได้เตรียมตัวและปฏิบัติตามกรอบระเบียบที่ได้กำหนดไว้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อให้การจัดการทดสอบสามารถดำเนินไปด้วยความสงบเรียบร้อยโปร่งใสและยุติธรรมตามเจตนารมณ์ของสทศนั่นเอง
กฎระเบียบมีไว้เพื่อควบคุมให้การดำเนินการทดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ภายใต้มาตรฐานเดียวกันนะครับ การเข้าห้องสอบก็เช่นเดียวกันครับ ผู้เข้าสอบจะต้องมีการเตรียมตัวให้ครบทุกสิ่งตามที่กำหนดนะครับ อย่างเช่น การตรวจสอบสนามสอบที่ถูกต้อง การตรวจสอบเลขที่นั่งสอบให้ชัดเจน การเตรียมบัตรแสดงตน เผื่อเวลาในการเดินทางไปสอบให้ทันตามเวลาที่กำหนด ตลอดจนการงดการนำอุปกรณ์สื่อสารเข้าห้องสอบอย่างเด็ดขาดครับ
ไม่มีเลขที่นั่งสอบ ไม่มีสิทธิสอบ ไม่มีบัตรแสดงตน ไม่มีสิทธิสอบ ไปผิดสนามสอบ ไม่มีสิทธิสอบ ไปสายเกิน สามสิบ นาที ไม่มีสิทธิสอบในวิชานั้น ห้ามนำเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารเข้าห้องสอบ แม้ว่าผู้เข้าสอบคนใดทำข้อสอบเสร็จก่อนเวลาที่กำหนด ก็ให้นั่งอยู่ในห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลาสอบ โดยผู้เข้าสอบสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาที่เหลือนี้เพื่อการทบทวนได้ อนุญาตให้นำนาฬิกาเข้าห้องสอบได้ แต่จะต้องเป็นนาฬิกาธรรมดาที่ใช้ดูเวลาได้เท่านั้น
กรรมการคุมสอบจะต้องคอยกำกับควบคุมดูแลผู้เข้าสอบทุกคนให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบการเข้าห้องสอบอย่างเคร่งครัดโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อสร้างมาตรฐานการทดสอบให้ใสสะอาดมีคุณภาพอันจะนำมาซึ่งความมีประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือค่ะ